สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 12 พฤษภาคม 2568 มาดูสถานการณ์ของ SET นะครับ ตอนนี้ก็บวกอยู่ 4.35 จุดนะครับ ราคากลับมาอยู่ที่ 1,210.94 จุดนะครับ คือ 1,210.94 จุดนะครับ สีเขียว sideway up ขึ้นมานะครับ ส่วนตลาด MAI ก็บวกอยู่ 2.61 จุดนะครับ ราคาที่ 254.25 จุดนะครับ เราก็จะไปเก็งกำไรจากนักลงทุนที่นิยม Most Active Volume นะครับ โดยวันนี้นะครับที่เยอะที่สุดนั่นก็คือ TTB เป็นอันดับหนึ่งนะครับ มี Most Active Volume ทั้งสิ้น 312.40 million นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.01 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ 1.989 จุดนะครับใจนะครับ ราคาอยู่ที่ 1.8 สตางค์นะครับ จุด189 สตางค์นะครับ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป 3% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 1% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 3% นะครับ PE อยู่ที่ 8.67 เท่านะครับ ส่วน yield อยู่ที่ 6.93% มี EPS ที่ 0.22 สตางค์ แล้วก็มีการปันผลที่ 0.07 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของ TTB นะครับ กราฟก็บอกว่าราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ก็หลังจากที่ราคาเป็นแนวโน้มขาลง แล้วก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เราก็ดูได้จากวัฏจักรของราคาคือลงสุด ก็ลงมาต่ำสุด แล้วก็กลับขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ คือราคามันจะค่อยๆกลับขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นจากจังหวะนี้ถ้าเกิดท่านเข้าช้อนที่ตรงล่างสุดตรงนี้ ท่านก็จะค่อยๆได้กำไร แล้วก็ได้หลายเด้งค่อยๆขึ้นไป ไปที่กรอบ linear regression สูงสุดนั่นเอง ต้องอดทนถือกันหน่อยนะครับสำหรับตัว TTB นะครับ ราคาก็จะขึ้นลงหรือว่าขึ้นขึ้นลงลงก่อน แล้วก็เด้งขึ้นไปที่เส้น 200 วัน ยังไงมันต้องไปที่จุดสูงสุดนะครับท่านนักลงทุนครับเห็นได้จาก volume เข้าวันนี้นะครับ MACD ก็กำลังยืนอยู่บนเส้น zero แล้วก็ RSI ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นไป อยู่ที่ 53 OBV ก็ sideway up ขึ้นไป ยืนยันว่าเป็นขาขึ้นนะครับ โดยมี parabolic SAR อยู่ด้านล่างนะครับ เพราะนั้นเก็งกำไรกันต่อไปนะครับสำหรับ TTB นะครับ ทีนี้ตัวที่2นะครับก็คือซูเปอร์นะครับ ซูเปอร์วันนี้ไม่บวกไม่ลบนะครับยืนอยู่ที่ 0.19 บาท 0.19 สตางค์นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 5% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 35% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 46% sideway up ขึ้นมานะครับ PE อยู่ที่ 3.81 เท่านะครับ Yield ไม่มี DPS ไม่มี มี EPS บวกอยู่ 0.05 สตางค์เพราะฉะนั้นก็ รอลุ้นใน F45 ต่อไปนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟ จังหวะของกราฟก็ ค่อยๆ sideway down ลงมาหลังจากที่ราคาพุ่งพ้นเส้น จะไปชนเส้น2รวันแล้วก็ค่อยๆกลับลงมานะครับ แต่ว่าถ้าราคาตัวนี้มีแนวโน้มที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพื่อดึงกรอบ linear regression ให้ sideway up ขึ้นมานะครับ จะเป็นแนวโน้ม กลับทิศทางราคาขาขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ซูเปอร์ถ้าเกิดใครเห็นแล้วก็มีแนวโน้มคิดเช่นนี้นะครับ ก็ราคาก็ต้องอดทนถือต่อไปแม้ว่าราคาจะ sideway หรือ sideway ออกด้านข้างนั่นเอง ยืนยันได้จาก volume เป็น volume เข้านะครับ มี volume เข้าทั้งสิ้น 228.98 million ถือว่ากำลังนิยมนะครับเพราะนั้นยังคงต้องอดทนถือต่อไป ราคามีโอกาสที่จะไปทดสอบเส้น2รวันที่ 0.24 สตางค์นะครับ มีโอกาสนะครับ แล้วก็ เห็นได้จาก MACD ชี้ขึ้นนะครับยืนอยู่เหนือเส้น zero แล้วก็ RSI Sideway ด้านข้างอยู่ที่ 63 OBV ก็ Sideway ด้านข้างเพราะฉะนั้น เก็งกำไรกันต่อไปนะครับสำหรับตัวซูเปอร์นะครับ ทีนี้นะครับเราจะข้ามไปมาที่บ้านปูกันดีกว่านะครับ มาที่อันดับที่ 67 นะครับ บ้านปูวันนี้ราคาค่อยๆดีดกลับขึ้นมานะครับราคาบวกขึ้นมา 0.20 สตางค์นะครับ พุ่งขึ้นมาอยู่ที่ 4.90 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไป 3% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 20% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 12% นะครับ แม้ว่า PE ไม่มีแต่ว่ามี yield อยู่ที่ 6.12% EPS ติดลบอยู่ 0.007 สตางค์นะครับ แล้วก็ DPS ที่ 0.12 นะครับยังไม่มีการปันผลนะครับ ไปดูจังหวะของบ้านปูนะครับ ราคาก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วก็มีโอกาสที่จะไปทดสอบแนวต้านสำคัญคือเส้น200วันนะครับที่ ราคา 5.32 บาทแต่ว่าตอนนี้ ราคาอยู่ที่ 4.30 บาทนะครับ แล้วก็ยืนยันขาขึ้นด้วย volume นะครับ volume ยังคงเป็น volume ซื้อส่วนใหญ่นะครับ200 180 108นะครับ อันนี้ volume เฉพาะ นักลงทุนภายในนะครับยังไม่ได้รวม volume NVR นะครับ ส่วน MACD ก็ sideway up ขึ้นไป RSI ก็ขึ้นไปชนพุ่งชน overbought อยู่ที่ 74 นะครับ แล้วก็ OPV ก็ sideway up ขึ้นไปนะครับยืนยันเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนด้วย Parabolic SAR นะครับ ยังไงก็เป็นขาขึ้นแล้วก็ถือว่าบ้านปูกำลังกลับมาอย่างรุนแรงและชัดเจนนะครับ พุ่งขึ้นมาอย่างไม่เกรงกลัวใครนะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งก็คือ WHA นะครับ WHA วันนี้ก็ ไม่บวกไม่ลบนะครับแต่ว่าเขายืนยัน มีราคาอยู่ที่ 3.16 บาทนะครับ โดยนะครับ3เดือนที่ผ่านมาบ้านปูก็ลบไป 30% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 25% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 2% PE ที่ 10.83 เท่านะครับมี yield ที่ 6.03% มี EPS ที่ 0.29 สตางค์และเคยมีการปันผลที่ 0.12 สตางค์เท่ากับตัว บ้านปูเมื่อสักครู่นะครับ จังหวะเป็นจังหวะ sideway ถึง sideway up ขึ้นมานะครับจะเห็นว่าราคาพยายามที่จะกระโดดขึ้นมา เพราะฉะนั้นเมื่อบ้านปูขึ้นมาที่เส้น200วัน ตัว WHA ก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาเส้น200วันเช่นเดียวกันโดยหลักการนะครับ ตอนนี้มี volume เป็น volume ซื้อส่วนใหญ่นะครับอยู่ที่ 95.45 นะครับ แล้วก็ MACD ก็ sideway ขึ้นมายืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ RSI ก็ sideway ด้านข้างถึง sideway up มาอยู่ที่ 51 ถือว่าเป็นโอกาสขาขึ้นอย่างชัดเจน OBV ก็ sideway up ขึ้นมา เพราะฉะนั้นตอนนี้ ยืนยันว่าเป็นขาขึ้นและราคาจะกลับขึ้นไป 4 บาทนะครับ มี Parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่าง ราคาก็ มาชน แล้วก็พยายามก็จะดึงกรอบ linear regression ให้ชี้ชันขึ้นไป เพราะนั้น น่าสนใจสำหรับ WHA ตอนนี้นะครับ ราคากำลังจะกลับขึ้นไปที่ 4 บาทนะครับ เราให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะ ท่านเห็นด้วยหรือเปล่าก็ ลองดูนะครับ ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ตัวที่ 5 นะครับก็คือ True นะครับ True วันนี้บวกขึ้นไป 0.20 สตางค์ ราคามาอยู่ที่ 12.70 บาทนะครับ3เดือนที่ผ่านมา True บวกมา 4% 1 เดือนที่ผ่านมา True บวกมา 8% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมา True บวกขึ้นมาอีก 3%แม้ว่า PE หรือ yield ไม่มี DPS ที่ไม่มี แต่ว่าเร็วๆนี้ถ้าประกาศผล F45 เข้าใจว่า True จะมีการปันผลนะครับสำหรับปีนี้แน่นอนราคากำลัง กระโดดขึ้นมานะครับ เป็นผลบวกนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ True จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ชนกรอบ Linear Regression สูงสุดนะครับ เดิมทีถ้าเกิดท่านเห็นว่า ราคา True เดิมทีกรอบ linear regression มันชี้ลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันเริ่มชี้ขึ้นมานะครับ ราคาเริ่ม หันทิศทางเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับสำหรับ True นะครับ เพราะฉะนั้นราคายังคงจะต้อง sideway ขึ้นต่อแม้ว่า volume วันนี้จะเป็น volume ขาย มี volume ขายทั้งสิ้น 94.39 million แต่ว่า MACD ยังคงยืนอยู่แดนบวกนะครับ RSI ขึ้นไปทดสอบ Overbought หรือใกล้ๆ Overbought ที่ 65 นะครับ OBV ก็ side wave ขึ้นไป ยืนยันเป็นขาขึ้นด้วย Parabolic SAR เพราะฉะนั้น ราคามีโอกาสขึ้นไปทดสอบ เส้น Linear Regression สูงสุด เพราะนั้น True ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ นี่คือแนวโน้มที่เรามองในหุ้นต่างๆ 5 ตัวนะครับของ Most Active Volume ที่น่าสนใจนะครับเพราะนั้นนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าท่าน เห็นว่ามีแนวโน้มใกล้เคียงกับแนวคิดของท่านก็กรุณากดแชร์ กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้เพื่อนของท่านได้เห็นนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับ ท่านสมาชิกทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามา ด้วยความเคารพแล้วก็ไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไป สวัสดีครับ